เราจะเน้นในเรื่องเพิ่มผลผลิตอีกสำคัญคือยังคงคุณภาพการบริโภคที่ดี เอาไปปลูกที่ไหนคือยังคงให้ผลผลิตที่สูงอยู่นะครับสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือมันเทศกวกพิจิตรสามนี่คือปลูกง่ายตายยากคือดูแลง่ายนี่ครับเวลาเกษตรกรเอาไปปลูกนะครับได้ใช้ยาใหม่แล้วครับใช้ยาอีดกอีดก พันธุ์เกษตรกรคือปกติจะลงหัวประมาณ หนึ่งถึงสอง หัว แต่พันธุ์กวกพิจิตรสามเฉลี่ย ห้าถึงหก หัว ครับสวัสดีครับผมวราพงษ์พิรบันครับนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษปัจจุบันทำงานอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพิจิตรนะครับซึ่งงานที่รับผิดชอบหลักๆคืองานวิจัยและพัฒนาโดยเฉพาะงานปรับปรุงพันธุ์นะครับผมและปัจจุบันนี้ก็ทำงานปรับปรุงพันธุ์มันเทศอยู่ครับผม ความต้องการมันเทศนี้ต้องการตลอดทั้งปีครับแต่ผลผลิตที่ออกมาแต่ละช่วงจะมีปริมาณไม่เท่ากันแต่ความต้องการต้องการทั้งปีครับสำหรับงานบุญหรือว่าสำหรับประกอบอาหารหวานขายตามร้านค้านะครับ ปกติสายพันธุ์ที่ปลูกในประเทศไทยจะเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับหรือพันธุ์พันธุ์ต่างประเทศที่เรานำเข้ามาทั้งหัวพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์แล้วก็ปลูกเป็นการค้า ส่วนมากสายพันธุ์เราไม่ค่อยรู้จักแต่เราจะเรียกตามสีเนื้อเช่นมันเทศเนื้อสีขาวเกษตรกรจะเรียกมันกระต่ายถ้ามันเทศเนื้อสีม่วงจะเรียกมันกะปิแต่ถ้ามันเทศเนื้อสีส้มจะเรียกว่ามันแครอทแต่ถ้ามันเทศเนื้อสีเหลืองจะเรียกเรียกว่ามันไข่บางทีเกษตรกรไม่รู้สายพันธุ์ลักษณะลักษณะประจำพันธุ์ครับจะเรียกตามสีเนื้อแล้วก็เรียกรวมๆไปนะครับ เกี่ยวกับงานปรับปรุงพันธุ์เนี่ยฮะงานปรับปรุงพันธุ์มันเทศเราจะเน้นในเรื่อง เพิ่มผลผลิตเพิ่มผลผลิตโดยเฉพาะผลผลิตต่อไร่และก็อีกสำคัญคือยังคงคุณภาพการบริโภคที่ดีบริโภคที่ดีคือลักษณะต้องเนื้ออ่อนนุ่มรสชาติหวานนะครับแต่สำคัญคือพันธุ์ใหม่ที่ปรับปรุงฮะต้องมีการปรับตัวที่ดีเอาไปปลูกที่ไหนคือยังคงให้ผลผลิตที่สูงอยู่นะครับ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพิจิตรคือจะทำอันดับแรกจะมุ่งเน้นในมันเทศเนื้อสีขาวพันธุ์พื้นเมืองเราครับหรือว่าพันธุ์ท้องถิ่นพันธุ์ท้องถิ่นเราคือลักษณะดีคือคุณภาพการบริโภคที่ดีแต่ลักษณะด้อยคือให้ผลผลิตที่ต่ำศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพิจิตรก็เริ่มปรับปรุงพันธุ์มันเทศโดยเน้นเนื้อมันเทศเนื้อสีขาวปรับปรุงพันธุ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับและจนกระทั่งได้มันเทศสายพันธุ์ใหม่จุดเด่นสามข้อของมันเทศพันธุ์ใหม่พันธุ์กวกพิจิตรสามนะครับจุดเด่นข้อที่หนึ่งให้ผลผลิตสูงสำคัญเลยให้ผลผลิตสูงจุดเด่นข้อที่สองคือคุณภาพการบริโภคที่ดีคือลักษณะเนื้ออ่อนนุ่มรสชาติหวานปานกลางซึ่งเป็นลักษณะประจำพันธุ์ของมันเทศเนื้อสีขาวครับจะไม่หวานมากเท่าเนื้อสีเหลืองแล้วก็ลักษณะเด่นข้อที่สามคือขนาดหัวจะให้หัวขนาดกลางถึงหัวขนาดใหญ่ตลาดที่ต้องการอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือมันเทศกวกพิจิตรสามนี่คือปลูกง่ายตายยากคือดูแลง่ายนี่ครับกวกพิจิตรสามกรมวิชาการเกษตรรับรองเมื่อวันที่แปดสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกปีที่ผ่านมานี่เองครับ เกษตรกรและก็ผู้สนใจครับนำไปปลูกค่อนข้างที่เยอะครับตอนเราเอาไปปลูกนะฮะชื่อพันธุ์กวกพิจิตรสามเวลาเกษตรกรเอาไปปลูกนะฮะได้ใช้ยาใหม่แล้วครับใช้ยาอีดกอีดก หนึ่ง หนึ่งต้นเนี่ยลงหัวค่อนข้างเยอะ ลงหัวดกเนี่ยครับ การลงหัวที่จะต่างกัน พันธุ์เกษตรกรคือปกติจะลงหัวประมาณ หนึ่งถึงสอง หัว แต่พันธุ์กบกพิจิตรสามเฉลี่ย ห้าถึงหก หัว ถ้าเรามาเทียบผลผลิตครับ พันธุ์พื้นเมืองเราครับจะผลผลิตประมาณ สองพันหกร้อย กิโลกรัมต่อไร่ แต่พันธุ์กบกพิจิตรสามประมาณ สามพันสามร้อย ก็ต่างกันประมาณ เจ็ดร้อย กิโลครับ ถ้าราคามันอยู่ที่กิโลละ สิบ บาทก็คือประมาณ เจ็ดพัน บาทครับต่อไร่นะฮะในพื้นที่เท่าๆกันปลูกจำนวนต้นเท่าเดียวกัน ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพิ่มรายได้เหมือนกันครับ feedback คือเกษตรกรเพื่อนบ้านหรือว่าชาวไร่เพื่อนมาขอยอดเพื่อไปปลูกต่อ ก็คือปากต่อปากครับตอบรับค่อนข้างที่จะดี ตัวนี้ก็ชูชูจุดเด่นคือให้ผลผลิตสูงไงฮะเกษตรกรชอบ ถ้าพันธุ์อื่นปลูกไม่ให้น้ำก็จะตาย แต่มันเทศขอให้มีดินมีความชื้นนิดเดียวครับปลูกไปฮะไม่ตายครับ แต่สำคัญคือเป็นข้อจำกัดการให้ผลผลิตครับ คือช่วงแรกมันเทศต้องได้ความชื้น ข้อด้อยก็จะเมื่อเทียบกับตัวมันเทศพันธุ์พื้นเมืองจะยังไม่มี แต่ถ้าไปวางขายในตลาดเมื่อเทียบกับพันธุ์เนื้อสีอื่นครับลักษณะผิวเขาจะออกสีชมพู เวลาเราไปวางขายเมื่อเทียบกันมันมันจะเหมือนมันเก่า ปกติคือมันขุดใหม่แต่มันเป็นลักษณะประจำพันธุ์ของเขาครับ จะเป็นเนื้อสีชมพู ตัวนี้ก็จะต่อเนื่องเราก็ปรับปรุงพันธุ์ในมันเทศเนื้อสีเหลือง สีส้มแล้วก็สีม่วง แล้วก็พัฒนาไปอีกที่จะปรับปรุงพันธุ์มันเทศสำหรับอุตสาหกรรมแป้ง คือตอนนี้เราไม่ได้มานึ่งมามาบดมาทอดครับ สามารถแปรรูปเป็นแป้ง แป้งแล้วไปไปไปทำเบเกอรี่ทำขนมอย่างอื่นได้ครับ หรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์พวกวุ้นเส้นพวกอะไรนะครับ เราก็นำจุดดีข้อดีและข้อเด่นของสายพันธุ์ไทย สายพันธุ์ไทยนี่คือมีการลงหัวที่ดี แต่คุณภาพการบริโภคโดยเฉพาะรสชาติจะค่อนข้างที่จะหวานน้อย ในขณะที่พันธุ์ญี่ปุ่นนะฮะให้รสชาติค่อนข้างที่จะหวาน แต่เมื่อปลูกในไทยคือพันธุ์ญี่ปุ่นลงหัวค่อนข้างน้อย ทีนี้เราก็อยากจะรวมทั้งสองอันเนี่ยฮะมารวมกันโดยการผสมระหว่างพันธุ์มันเทศสายพันธุ์ไทยและก็มันเทศญี่ปุ่น ตอนนี้ความก้าวหน้าก็อยู่ขั้นตอนการเปรียบเทียบพันธุ์แล้วฮะต้นมีต้นแบบละคุณภาพไม่ต่างจากมันญี่ปุ่นเลยฮะ feedback ของเกษตรกรเราอาจจะไม่ได้ไปติดตามในแปลง แต่ก็มีช่องทางพวกไลน์เกษตรกรก็ส่งรูปมาให้ดูครับอ๋ออาจารย์ลงหัวดีมากครับมีมียอดไหมบางทีก็ส่งส่งไลน์มาเกษตรกรรายอื่นมามาขอยอดไปปลูกอย่างเงี้ยครับปากต่อปากเกษตรกรก็นำมาไปปลูกก็เหมือนเหมือนขยายผลงานวิจัยของเราครับเราก็ภูมิใจก็รู้สึกดีใจนะฮะหนึ่งสายพันธุ์นี่กว่าจะ release หรือว่ากรมวิชาการเกษตรรับรองออกมาหนึ่งสายพันธุ์ใช้เวลาตอนนี้ที่ผมคำนวณดูอย่างเร็วสุดประมาณเจ็ดปีห้าขั้นตอนหลักๆขั้นตอนผสมพันธุ์ คัดเลือกพันธุ์เปรียบเทียบพันธุ์เบื้องต้นเปรียบเทียบพันธุ์ในศูนย์ชนีแล้วก็ทดสอบในแปลงเกษตรกรอันนี้เราค่อนข้างที่จะชัวร์ละก่อนที่จะรับรองเพื่อแนะนำให้เกษตรกรนำไปปลูกในเชิงการค้า สามารถปลูกได้ทั่วประเทศครับพันธุ์มันเทศกฟกพิจิตรสามมีการปรับตัวค่อนข้างที่จะกว้างแต่สำคัญคือลักษณะดินที่เราไปไปปลูกเราต้องควรจะเลือกนิดนึงคือควรจะเป็นดินดินร่วนปนทรายเงี้ยครับ สำหรับเกษตรกรท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อมาที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพิจิตรนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ ห้า หก เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ก็อยากจะฝากเกษตรกรโดยเฉพาะอยากมาเป็นเกษตรกรมือใหม่ครับต้องสะสมประสบการณ์ครับเริ่มแรกก็เริ่มนับหนึ่งก็ทำทีละน้อยกันนะครับพันธุ์แต่ละพันธุ์การปรับตัวก็มาก็ไม่เหมาะสมกับพื้นที่แล้วต้องปลูกหลายๆพันธุ์ครับปลูกทีละน้อยแต่ปลูกหลายๆพันธุ์ดูว่าพันธุ์ไหนปรับตัวที่ดีในพื้นที่เราเนี่ยทีนี้เราก็ปลูกเพิ่มปริมาณหรือว่าเพิ่มพื้นที่ได้เลยนะครับคือสำคัญคือต้องเริ่มทำตั้งแต่น้อยแล้วก็สะสมประสบการณ์นะครับ
ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับ คลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรายังมีเยอะแยะมากมายเลย สามารถกดตามได้เลยนะครับ ตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับ แล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ